อันนี้เลือกภาษาอังกฤษ นะครับ เราใช้แต่ฝั่งนี้นะครับ ก็เปิด off หรือ on สำหรับการเซตค่าที่ 1,000 แผ่น แล้วก็จะหยุดส่ง อันนี้เราปิดไว้ที่ off เรารันไปแล้ว 1,808 แผ่น ใช่ แต่ถ้าเราตั้ง on เราก็ต้องรีเซ็ตใหม่ อันนี้ก็ตั้งไว้ที่ โอเค เริ่มที่0เดี๋ยวพอครบ 1,000 แผ่น เครื่องก็จะหยุดส่งกระดาษ หยุดส่งแค่ชุดนี้ แต่เครื่องยังวิ่งรันต่อไป ครับผม ส่วนตัวนี้เป็นตัวตบฉากนะครับ ตบ2วิตอนเปิด แล้วก็อีก2วิตอนปิดเข้ามาชิด2วิ กับ2วิโดยประมาณหรือบางทีก็ใช้1กับ3นี้สมมติตั้งไว้1ตั้งไว้3 1วิ ตอนฉากฝั่งนู้นเลื่อนออกไป หยุดแค่1วิ แล้วก็ตบกลับเข้ามา ก็จะตบกลับเข้ามาแล้วก็ค้างไว้3วิ พอค้างไว้3วิแล้วก็กลับมันดึงออกไป1วิแล้วก็ตบกลับเข้ามาค้างไว้3วิ ตัวนี้ บวก ลบ ค่าแรงลม ตัวนี้เปิดปิดแรงลม นะครับ นี้จัดปุ๊บ นี้เป็นเซตค่า ยาว กับกว้าง ยาวก็คือซ้ายขวาตรงนี้ กว้างก็คือหน้าหลัง หน้าหลัง ให้วัดจากตรงนี้ ขอบจนถึงตรงนี้ นี่คือหน้าหลัง ส่วนซ้ายขวาให้วัดจากกึ่งกลาง ตรงนี้ มาถึงฉากตรงนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้ก็กึ่งกลางมาถึงฉากฝั่งขวา ตอนนี้ระยะรูอยู่ที่ 1,004 มิล ฝั่งซ้ายเป็น 511 ฝั่งขวาเป็น 493 ครับ เราตั้งให้มัน หลวมไว้หน่อยก็ได้ครับ ประมาณ2 มิลอย่างเงี้ย หลวมไว้แล้วก็ชิดไว้ฝั่งนู้นก็ได้ หรือเราจะมาชิดฝั่งนี้แล้วหลวมฝั่งนู้นก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวพอฟีดส่งกระดาษไปแล้วไปถึงตรงช่วงฉากจะมีตัวตบฉากข้างอยู่แล้ว นะครับตบฉากข้าง แล้วก็มีฉากหน้า อันนี้เวลาเราตั้งค่า length กับ y สองค่านี้ปุ๊บให้เรากด start up เครื่องก็จะรันเองอัตโนมัติ ตอนนี้ระยะอยู่ที่104กับ 550.6 เดี๋ยวลองตั้งความยาว 1,200 นะครับ 550 เราจะตั้งเป็นสัก650 นะครับ เดี๋ยวพอเรากด start ปุ๊บ ตัวนี้จะขยับเองอัตโนมัติเลย นะครับ กด start ปุ๊บ นี่เลื่อนออกมาเองอัตโนมัติเลย โอเค เดี๋ยวเราตั้งกลับไปใหม่ไปที่1005แล้วก็555โอเค สตาร์ท โอเคประมาณนี้แหละ ระยะจะได้ไม่เป๊ะมากนะครับ เราก็จะมาเลื่อนตัวนี้ ตัวนี้คือฉากซ้ายเลื่อนไปซ้ายไปขวาอันนี้คือฉากขวาเลื่อนไปซ้ายไปขวาตัวนี้คือฉากหลัง เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตอนนี้เราดูแล้วค่อนข้างจะฟิต นิดๆรู้ไหมอ๋อได้อยู่เพราะกระดาษ 1,000 เราเว้นไว้ตอนนี้อยู่ประมาณ 1,200 ได้อยู่ เวลาเราปรับเหมือนตัวนี้ปุ๊บค่าตัวนี้จะเปลี่ยน ใช่ ตัวนี้ หมุนปรับ ตัวนี้นะครับ ให้แหงนลงแหงนความขึ้นนิดหน่อย เป็นองศานะครับ ส่วนตัวนี้ หมุนปรับเพื่อให้ตัวนี้ยกสูงยกต่ำ เพื่อยกท้ายกระดาษนะครับ ส่วนตัวนี้ มีอุปกรณ์เอามาเสียบได้สำหรับกระดาษยาว แล้วตัวนี้จะคอยยกขึ้นยกลงด้วย ไว้ช่วยยกกระดาษ อันนี้ถอดออกได้นะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าระยะกระดาษสั้นๆตัวนี้มันจะเข้ามาเยอะ จะโดนเข้ามาได้ประมาณ565จะยังไม่โดน แต่ถ้า560น่าจะชนแล้ว เดี๋ยวเราจะตัวนี้ออกเพราะว่ากระดาษงานเราเล็ก ส่วนตัวนี้ ชุดฟีดจะมีลมดูดนะครับ โดยมีการเปิดปิดลมที่ด้านล่างนี่ ฝั่งซ้าย3ชุดนี้ ดึงไปทางซ้ายเพื่อเปิด นะครับส่วนตรงกลางคือเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าหมุนมาทางขวานี่คือปิด เวลาทำงานก็คือดึงแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วปล่อย เปิดปิด ส่วนฝั่งนี้ ไปทางซ้ายจะเป็นปิด ทางขวาจะเป็นเปิด อันนี้เราเปิดลมตรงกับกระดาษ อันนี้ริมๆแล้วเราเปิดครึ่งหนึ่งก็ได้ ส่วนตรงนู้นไม่มีกระดาษเราก็ปิด นะครับ ตัวนี้ ตัวปรับหนีบกระดาษของช่องนี้ ลูกยางสีขาวนะครับลูกยางสีขาวนี้ ลูกล่างกับลูกบนนะครับ เพื่อที่จะหนีบกระดาษ3ชั้น5ชั้นเข้าไป ตัวนี้ นะครับก็เลื่อนธรรมดา กระดาษวาง ตรงนี้ เป็นตัวที่ไม่มีลม เราเลื่อนตัวนี้อย่ามาอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้อยู่ช่วงนี้ กับช่วงนี้นะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกัน นะครับ